สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า Tonka Bean อันนี้กับ vanilla bean เนี่ยกลิ่นมันต่างกันยังไง คลิปนี้นะคะ <laughs> ทำเพื่อสนองความสงสัยส่วนตัวเลย เวลานุ้ยดมน้ำหอมอะค่ะ ingredient ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกวานิลาเนอะเป็น base หลายๆอันเลยโดยเฉพาะกลิ่น พวก Oriental อะไรเงี้ย แล้วก็หลังๆเนี่ย tonka bean นะคะ ซึ่งอยู่ในนี้จะมีส่วนเข้ามาเยอะขึ้นเหมือนกับว่าเป็นเทรนด์ด้วยนะ แล้วเขาบอกว่าจริงๆ tonka bean เนี่ยจะถูกกว่าวานิลาด้วย เขาก็เลยเอามาใช้เป็น ingredient ในน้ำหอมอะค่ะ แต่เขาบอกว่ากลิ่นมันคล้ายกัน นุ้ยแบบสงสัยมากแล้วจริงๆกลิ่นมันเป็นยังไงนุ้ยก็เลยทำ research แล้วก็รู้ว่าจริงๆก็มี tonka bean ขาย อันนี้คือ tonka bean นะคะ ก็เขาเอาไว้ทำอาหารด้วยนุ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะนี้นุ้ยสั่งมาจาก Amazon ship มาจากยุโรปเลยรู้สึกฝรั่งเศส ราคาก็โอเคนะไม่ถูกไม่แพง ส่วนวานิลานี้เป็น vanilla bean แท้ๆเลย ส่วนใหญ่นึกว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคย โดยเฉพาะคนทำขนมเราก็จะมี vanilla extract แบบนี้ กลิ่นมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าของที่มันสด อันนี้เรียกว่าสดเนาะ มันก็จะแบบกลิ่นมันก็จะมี depth มากกว่านั่นแหละ แล้วก็แพงกว่าเยอะด้วยนะคะ อันนี้นี่ยังไม่ได้ผ่ามา ถ้าเกิดใครเคยทำขนมก็น่าจะรู้เนาะ จะเห็นว่ามันดูมันๆเขลอะๆเพราะว่าตัว เปลือกเขาเนี่ยก็จะมันเหมือนกัน ส่วนตัว bean มันหรือ vanilla bean ที่เป็นเม็ดเล็กๆอะค่ะ ก็คือต้องผ่ามาแล้วข้างในก็จะเป็น bean เล็กๆเต็มเลย นึกคงไม่ผ่าให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำขนมอ่ะ อันนี้ไปถือว่าเป็น unboxing ด้วยเพราะว่านุ้ยยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ กะว่าจะมารอเซอร์ไพรส์พร้อมกับเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ โอเค อันนี้วานิลา จริงๆแล้วแพ็คหนึ่งมันจะมีหลายอัน ข้อดีคือเก็บไว้ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าดมอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันน่ะ คือมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าแบบ ไม่ได้เดี๋ยว <laughs> โอเค อ่ะ ถ้าของไม่สดนะกลิ่นแอลกอฮอล์มันจะแรงอ่ะ รู้สึกเวลาเขา extract เขาอาจจะต้องใช้แอลกอฮอล์ด้วยมั้งเท่าที่นึกเคยได้ข่าวมา อ่ะงั้นเราเก็บอันนี้ไป เดี๋ยวเขาออกมา1 bean แล้วกัน อ่ะให้เพื่อนๆดูเต็มๆนะคะ bean มันหน้าตาอย่างเงี้ย เหมือนเม็ดถั่ว ซึ่งยาวประมาณ1นิ้วครึ่งประ ดมอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ หรือมันต้องไปขูดอ๋อ คือดมจากขวดอย่างเงี้ยจะได้กลิ่นนะคะ แต่พอมาดม ต่างหากแล้วนี่ไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่อ่ะ ส่วนอีวานิลา มันจะได้กลิ่นเลยเพราะว่าน้ำมันเขาเยอะมากค่ะ ก็จะได้กลิ่นออกมาชัดเจนเลยว่าเป็นวานิลาเหมือนคล้ายๆอันเนี้ย แต่อันนี้มันจะมีแบบเหมือนแอลกอฮอล์เข้ามาทำให้รู้สึกว่ามันไม่สดชื่นอ่ะ อันนี้มัน วันก็นี่ก็วานิลานี่ไม่รู้จะบรรยายไงนึกคิดว่าเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยดม Tonka Bean แบบของจริงบ้างคะ หรือว่าแบบสกัดมา เพื่อนๆคิดว่ากลิ่นมันเป็นยังไง แล้วก็ต่างกับ vanilla bean ยังไง ลองคอมเมนต์กันมานะคะ กลิ่นเขานะคะ ถ้าดมทีเม็ดเดียวเนี่ยมันจางมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดมจากขวดเหมือนกับว่ารวม <laughs> รวมกันหลายเม็ดเนี่ย กลิ่นมันจะชัดกว่าเยอะ กลิ่นจะออกคล้ายๆกับ เดี๋ยวนี้ดมรวมดีกว่า มันมีความเป็นยางๆหน่อยนึงอะค่ะ ออกแนวเรซินยางไม้ ผสมกับยาง rubber นั่นนะคะ แล้วก็มีความเป็นคล้ายๆกับ น้ำมันมะพร้าวผสมอยู่ วานิลาหน่อยๆ แต่กลิ่นวานิลาไม่ได้แบบเด่นขนาดนั้นน่ะ แล้วจะว่าไปก็คือกลิ่นไม่เหมือนกันน่ะ ไม่ได้เหมือนกับวานิลา นึกว่ามันไม่เหมือนนะ เอ๊ะ ดมไปดมมาเริ่มคล้าย <laughs> ตอนแรกว่าไม่เหมือน ดมคนแรกรู้สึกไม่เหมือน พอดมไปดมมาเริ่มรู้สึกคล้าย เดี๋ยวก่อน ถ้าดมจากอันเนี้ย โอเค นึกรู้ละไอ้ความคล้ายของมันคืออะไร นี่เหมือนสับสนตัวเองหน่อยๆ เหมือนกับอันเนี้ยมันจะมีกลิ่นความยางๆหน่อยนึงเหมือนกันแฮะวานิลา จะว่าไปกลิ่นวานิลาในของสดแบบเนี้ย มันก็มีความต่างกับวานิลาในน้ำหอมอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าวานิลาในน้ำหอมอะกลิ่นจะออกเหมือนกับขนมที่เราทานหรือไอศครีมที่เราทาน เหมือนกับว่ามันอาจจะเจือจางหรือไงไม่รู้อะ เหมือนกับมีอะไรผสมเข้ามาแล้วอะ แล้วกลิ่นจะวานิลาโทนนั้น แต่ว่าพอวานิลาสดๆแบบนี้เลย หรือว่าจากอันนี้เลยอะ มันจะมีความเข้มข้นมากกว่า แล้วมันจะมีติ่งของความเป็นเหมือน ยางยางหน่อยนึง นี่บอกไม่ถูก มันดูข้นๆยางๆหน่อยนึงอะค่ะ ผสมวานิลา ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีความยางๆข้นๆหน่อยนึง ผสมกับน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ผสมกับหินของความเป็นวานิลา ก็คือมีส่วนคล้ายแต่ว่าไม่ได้ เหมือนกันทีเดียว แต่ว่ากลิ่นอ่อนมากเลยอะนึกว่าสงสัยเขาคงต้องแบบไปสกัดยังไงให้กลิ่นมันออกมาชัดเจนกว่านี้ ซึ่งต่างกับตัววานิลาอย่างเงี้ย อันนี้ขนาด อันนี้เป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไร vanilla pod อะ กลิ่นแบบชัดมาก ถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะแบบเป็นน้ำมันเยอะไง แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นความมันเลย มันเป็นแห้งๆอะ ไม่รู้ว่าเวลาเอาไปทำอาหาร กลิ่นอาจจะชัดกว่านี้ก็ได้ค่ะ โอเค <laughs> ไม่รู้ช่วยไหมแต่นี่ว่ามันก็สนุกดีอะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย